เจ้าลูกแกะบูชายัญ
Sacrificial lamb, you will receive our most sacred
เจ้าจะได้รับกายหยาบอันศักดิ์สิทธิ์
body. It begins
ณบัดนี้
now. When day breaks,
เมื่อถึงรุ่ง สาง
you too will join our covenant
เจ้าจะได้เป็นส่วนหนึ่งในพันธสัญญา
to share in my holy blessing
ที่จะได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์จากตัวข้า
forever.
ตลอดกาล ฮะ tentacle เต็มไปหมดเลย อะไรกันเนี่ย เออ เออ เพิ่งจะเคยได้ยินลีออนวาร์กนี่แหละครับ ชัดๆ เน้นๆ สวัสดีครับ ผม Bay Riffer นี่คือ Resident Evil สี่ Remake Chapter ที่ สี่ แล้ว Wow yeah ต้องไม่ลืมที่จะ oh yeah ด้วย คนที่ดูอยู่หน้าคอมและหน้ามือถือตอนนี้อย่าลืมพูด oh yeah กันนะครับ oh yeah ติงตองละ นั่นแน่สตาร์ทติดขึ้นมาซะงั้น ทีตอนกำลังจะโดนเขมือบแล้วต้องใช้หนี เสือกเสียขึ้นมาซะงั้น นี่แหละพล็อตหนังสยองขวัญ กลับมาใช้งานได้ราวกับมนต์เสก โอเค เทียบฝั่ง เดินทางต่อ ฮานิแกนติดต่อมา
Condor one to roost.
แรงหนึ่งเรียกกิ่งนก
Read me.
ได้ยินไหม
Condor one? You've been radio silent for three hours.
แรงหมายเลข หนึ่ง คุณขาดการติดต่อไป สามชั่วโมง
Are you all right?
โอเคปะเนี่ย
Yeah, <laughs> I'm fine.
เออโอเคอยู่
Won't let it happen again.
มันจะไม่เกิดขึ้นอีก
And the church?
แล้วโบสถ์ล่ะ
I'm still looking for whatever key I need.
ยัง หาไอ้กุญแจที่ว่านี่อยู่ เลย
Copy that.
รับทราบ
I'm glad you're okay.
ดีใจที่คุณไม่เป็นไร
Roost out.
กิ่งนกเลิกกัน รูปภาพหนังสือและเทียนนะครับ สื่อให้เห็นว่า มันผูกเรื่องความเชื่อเข้าไปด้วย ดินปืนสองตลับ หมวกตำรวจที่คุ้นเคย แต่หัวไม่อยู่ละ ไปซ้าย เปิดตุ่ม เออผมลืมเปิดประวัติหลุยเซล่าอ่านว่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังแล้วกันนะ ในช่วงที่แบบช่วงที่มีอะไรเกี่ยวกับหลุยเยอะๆ เดี๋ยวผมอ่าน กักไว้ก่อน มันอ่านย้อนหลังได้ พวกข้อมูลต่างๆที่ฮันนิแกนส่งมา ตรงไปเจอ สมุนไพรสีแดง ออกขวาเข้าทางหลัก โอเค เตรียมรับแรงกระแทก หลังจากจุดนี้ของเกมเป็นต้นไปเราจะลำบากละ เพราะศัตรูมัน ทำอย่างนี้ได้ อะไรวะนะ มาเป็นเส้นเลย อี เอ็ม พี กราดให้หมดแม็ก สามสิบนัดพอดิบพอดี สำหรับโหมด hardcore โอเคตัวหนึ่ง มีอีก trick หนึ่งครับ ยิงสกัดขาให้ล้ม แล้วชิงเสียบก่อนเลย ง่ายและปลอดภัยที่สุด แต่ใครจะไปรู้ว่าตัวไหนมันจะกลายใช่ไหม เราก็ต้องสุ่มๆเอา อะไรวะน่ะ <laughs> แท่นบูชายัน อาการหัวงอกมันจะเกิดขึ้นแบบแรนดอมนะครับ แค่บางตัวเท่านั้น ซึ่งเราจะไม่มีทางรู้เลยจนกว่าจะเด็ดหัวมันได้ นี่คือทริคเล็กๆที่อยากจะฝากไว้ พยายามยิงสกัดแล้วชิงเสียบก่อนเลย อย่าไปหวงมีด
What is this place?
ที่นี่มันที่ไหนวะ ถ้ำลับแห่งหนึ่ง
Hmm.
ณ ริมบึง
Some kind of shrine.
เหมือนจะเป็นแท่นบูชาอะไรบางอย่าง
Same mark from the church.
สัญลักษณ์เดียวกับที่หน้าโบสถ์ นี่แหละกุญแจที่เราต้องเอา ส่วนคำใบ้อยู่ตรงนี้
It's the lake.
ทะเลสาบ ปรากฏในแผนที่ แต่ผมโปรละ เล่นซ้ำจนคล่อง ใครเล่นตามมาก็รันตามผมเลย เดี๋ยวออกนอกเส้นทางไปฉกของให้ด้วย เอาไว้เป็นไกด์ เพราะเชื่อว่าคนไทยหลายคนให้ความสนใจกับเกมนี้เป็นอย่างมาก แล้วภาครีเมคแม่งยากขึ้นเยอะ ใครก็ได้ไปเอาไข่ทองมาให้ที จะเอาไปทำอะไรงั้นเหรอ ถ้าบอกก็ไม่สนุกละเซ่ ไปหาไข่ไก่สีทองมาหนึ่งฟอง แลกสไปเนลสามเม็ด โอเค นั่นแหละที่เราจะไปหามา ขึ้นเรือ ออกซ้ายก่อนเลย ซ้ายสุดๆ อย่างงี้ สตาร์ทจุดใกล้ๆ ตรงนี้จะยากนิดนึง แต่ไม่ยากถ้าคุณคุมปืนอยู่ และไม่วอกแวก เตะตุ่ม สไปเนลหนึ่งเม็ด เยี่ยม ทีนี้ก็ฆ่ามันซะ ทำยังไงก็ได้ให้มันตาย เพื่อเปิดทาง อ้าวล้ม จ้วงเลย ไม่รองอกครับผม มีตัวถือด้วยนะไหม เฮ้ย ตัวหน้าสกัด สกัด อ้าว หาย ไม่เป็นไร เก็บตัวหน้าก่อน โผล่ยัง โผล่แล้ว ยิงทิ้ง โอเค ไม่งอก เยี่ยม ไม่งอก พูดเหมือนสั่งก๋วยเตี๋ยว สลับแม็กพร้อม กระสุนเต็มเสมอ เพราะข้างหน้ามีรอต้อนรับเราอีกเพียบ เอาแล้วเสียงนำมาละ ตอด เอ้ย ไม่โดน ขา เอ้า ลอดดากอีก ยิงให้เซ เตะตุม เฮ้ย ไกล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 รับ สวน ยิง
Sorry,
ยิง ขวด
must have slipped.
เฮ้ย ดินดินดิน เสียบไม่ทัน ชิบหายละ เตรียมที่ รัว แตก เหลืออีกหกนัด เสร็จเสร็จ ยัดให้มันไป ตายไหม เรียบร้อย แหม นึกว่าเบ่งพลังซุปเปอร์ไซย่า เอฟเฟกต์ท่วมจอจริง โอเค ขึ้นบันได จริงๆเลี้ยวซ้ายไปเก็บสมุนไพรเหลืองได้ แต่ผมจะไม่เสี่ยง เพราะเราจะ no damage หลีกเลี่ยงการปะทะ ถือขวดก็ยิงขวด ถอยกลับ มันจะปีนขึ้นบันไดมา ยิงซะ อ่ะ ดีเลย เสียบแม่ง ไม่เสียดายมีดอะ ใช้ไปเลย ระเบิดตัวหนึ่ง เล็งมือยิงทิ้ง โอเค สวย คุมปืนให้อยู่ที่บอกเนี่ย อย่ายิงพลาด ถ้าพลาดต้องรีบซ่อม ให้จังหวะมันต่อเนื่อง ได้ละหัวที่หนึ่ง ได้ของที่ต้องการ ทีนี้หนี สลับแม็ก ลูกซองมา เตรียมไว้เลย เปิดตุ่ม เฮ้ย สวัสดีครับชาวโลก ทักทายด้วยลูกปลาย สองตัว ดับเบิลเลย หนี ไม่ต้องไปจ้วงแม่งละ กูได้ของที่ต้องการแล้วกูไปละ เออ ตามสบาย อยากจะขว้างจะเฮียอะไรก็ แล้วแต่พี่เลยครับ ผมไม่อยู่แล้วครับ ขึ้นเรือจบ ไม่ต้องปะทะถ้าไม่จำเป็น และตรงยาว ชนตุ่มด้วย เพื่อเก็บเงิน จอดตรงนี้ ขึ้นไปเอาสมบัตินิดนึง เปิดตุ่ม โอ้ เงินเพียบ รวยๆ เอาไว้อัพปืน โอเค ไข กำไลแขน บรรจุกระสุน ถือปืนสั้น โอเค ไป กลับขึ้นเรือ เราต้องไปหาอีกหัวหนึ่ง ออกซ้ายอีกเช่นกัน เลาะตุ่มไปเรื่อยๆ นึกถึง God of War ยังไงไม่รู้นะ ล่องเรือชนตุ่มแล้วได้ตังค์อ่ะ พอพ้นปากถ้ำไปก็ฝั่งตรงข้าม แต่ก่อนจะฝั่งตรงข้าม ขอแวะซากเรือก่อน เพื่อให้คุณผู้ชมรู้ว่ามันมีของดีบางอย่างซ่อนอยู่ตรงนี้ ในหีบแดงมีอัญมณีสีม่วงหนึ่งเม็ด มีตุ่มให้เปิด แล้วก็ออกไปข้างนอก มันจะมีกล่องสวยๆ บรรจุเลดไนเอาไว้หนึ่งกระบอก ถามว่าใช้ไหม หลายคนชอบนะเลดไน แต่ผมไม่ถนัดเท่าไหร่ มันเป็นปืนที่แรงที่สุดในเกมเลย ไม่เอาอะ ไม่ชอบ ง่ายไป อยากลำบาก <laughs> เพราะฉะนั้นผมจะเอาเลดไนไปขาย ขายได้ เจ็ดพัน เฮ้ย ไม่ได้ปั่น สาระครับอันนี้ เลดไนมันราคานี้จริงๆ จำได้ยันราคาของ <laughs> ผมเล่นแบบหนักหน่วงมากเกมนี้ตั้งแต่มันออกมาเลยนะ ตั้งแต่ live stream จบไป ผมเล่นทุกวันเลย แล้วก็ตายวันหนึ่งก็ ยี่สิบสามสิบ รอบ เรียนรู้จากความผิดพลาดล้วนๆ อันนี้คือค่อนข้างชัวร์ละ ก็เลยเอามา run โชว์ได้ ตอนแรกคิดว่าต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆ ไม่ พอรู้โครงสร้างแล้วก็ง่าย อย่างนี้นะ จำฟอร์มไว้เลยไม่เปลี่ยนครับ มัน fix ตอนแรกก็เดินหาตั้งนาน โอเค ครบสองหัว double หัว เก็บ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 กระสุน โอเค เยี่ยม กล่อง เก็บมา Hexagon Piece ใส่ดีป่ะวะไม่ต้องใส่หรอก เอาไปขายแดกดีกว่า เสียบ เปิดประตู แล้วก็ไปเถอะ ไม่มีอะไรละ แค่นี้แหละ เอาหัวไปใส่ แล้วเตรียมเจอบอส คล่องชิบหาย <laughs> คนที่ดู live stream ผมวันแรกที่เล่น Day one ของเกมนี้ คงจะคิดในใจว่า ไอ้เหี้ยนี่คนละคนเล่นมาเนี่ย โอเค เล้าไก่ แวะเล้าไก่สักกะนิด อันนี้มีไข่ไก่สีน้ำตาล ตรงนี้มีไข่ไก่สีทอง เก็บไป
I'll be taking this.
กูขอแล้วนะ เออไปเลย เต็มว่ะ เดี๋ยวคราฟก่อน คราฟทิ้ง ลูกซองแล้วกัน โอเค หยิบ ตรงนี้มี Velvet Blue ไข่เต็มอีกแล้ว ของมันต้องมีว่ะ คราฟยาแล้วกัน เก็บมา ไป อุโมงค์ฝั่งตรงข้าม มันจะมีหมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งขึ้นไปแวะได้ แต่ไม่เอาแล้วกันเสียเวลา ของนิดหน่อย ไม่คุ้ม ขี้เกียจไปเสี่ยง damage อะไรเลี่ยงได้ผมจะเลี่ยง เงินนะหิวอยู่นะ แต่ว่านั่นแหละ <laughs> หาเอากลางทางมันมี drop ตามศพอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปซีเรียสมาก มีให้ใช้เรื่อยๆครับ เอาละหัวที่หนึ่ง เข้าที่ หัวที่สอง แปะลงไป ไอ้ลัทธินี้แม่งเป็นอะไรกับหัวคนนักวะ ติดต่อฮันนิแกน
Condor one to Roost.
แรงหนึ่งเรียก กิ่งนก
I found the key to the church.
เจอกุญแจโบสถ์ละ
Copy that.
รับทราบ
Now go get Baby Eagle.
ไปรับตัวอินซีน้อยมาเลย
Right. No time to chat.
ใช่ ไม่ต้องพูด เยอะ
I'm going in.
ผมจะเข้าไปเดี๋ยวนี้ ละ
Condor one out.
แรงหนึ่งเลิกกัน รายงานกับฐานเรียบร้อย ทีนี้ก็กลับบ้าน ตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดก็คือ ร้านค้านะครับ เพราะมีบันไดปีน ตอนเล่นรอบแรกกูไปอ้อมโลกทำไมก็ไม่รู้ อ่า เข้ามาแค่นี้เลย เลี้ยวขวาก่อน เปิดตุ่ม แล้วก็ตรงนี้ ตู้ ผมไม่มีกุญแจเล็ก ถ้าเกิดคุณแวะหมู่บ้านที่ผมบอกเมื่อกี้มันก็จะมีให้ ไม่เป็นไรข้าม ขึ้นบันได แล้วก็ขายของ เตรียมเจอศึกใหญ่ จริงๆต้องใช้ไรเฟิลแต่ผมจะไม่ใช้
Got some new wares, stranger.
มีของใหม่มาขาย เจ้าคนแปลกหน้า
You're in for a treat.
นายต้องสนใจแน่ๆสวัสดี
Welcome. I got something new for you.
ขายก่อนเลยครับ Velvet Blue Ornate Necklace
I'll buy almost anything.
Viper Red Nine หนึ่งกระบอกเห็นไหมเจ็ดพันกูไม่ได้โม้ <laughs> แล้วก็สมุนไพร แค่นี้แหละ ไป ซะ
This is what I'm talking about.
นี่แหละที่ผมพูดถึง
<laughs> Fine work.
ของดี อ่ะ ซื้อ กระเป๋าก่อน
A decent size, but size
ขนาดกำลังดี
ain't everything,
แต่ขนาดไม่ใช่ทุกสิ่งอย่างจริงไหม
am I right?
อยู่ที่แรงดันและความถี่ ซื้อ Bolt Thrower มาด้วย
Where you gonna put this? Your pocket?
จะเอาไปไว้ไหน กระเป๋ากางเกงหรือไง
Not only will you need cash, but you'll need guts to buy that weapon.
กวนตีนซะด้วย ของแบบนี้มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ ใช้อาวุธอย่างนี้ใจมันต้องได้ จริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกนะไอ้ Bolt Thrower
Well then, happy cooking.
แต่เดี๋ยวผมมี trick อะไรเล็กๆมานำเสนอ
We've been saving that one for the
แต่ซื้อซื้อเก็บไว้ก่อน
right customer.
ในช่วงที่ยังมีตังค์นี่แหละ อ่ะซ่อมมีด
Good luck to you, stranger.
อยากรู้ว่าคืออะไรก็รอติดตามครับ
We're starting to get an idea of your tastes, friend.
ความแรงยังถูกจำกัดไว้อยู่ ลูกซอง ความ จุ
This kind of work is about finesse, stranger.
ความ จุ ความจุ ล้วนๆเน้นจำนวนครับ
Little bit goes a long way. You'll see.
เพิ่มเลทเข้าไปนิดนึง เอาไว้ยิงซ้ำ
<laughs> I knew I could count on you.
<laughs> ว่าแล้วว่านายต้องเจ๋ง
Well then, what can I do you for?
ขายงูไง ได้รางวัล
Might want to take care of any leftover errands before going this way.
ถ้าจะทำอะไร ก็รีบไปทำซะก่อนที่จะไปต่อข้างหน้า
Be ashamed to live the rest of your life wondering,
ถ้าลืมอะไรแล้ว ก็ รู้อะไรไม่สู้รู้ งี้
what if, am I right?
จริงไหม ขอบใจมากพ่อค้าที่แนะนำ กูยิงมึงไม่ได้ เฮ้อเซ็งชิบหาย แต่กูทำอย่างนี้ได้
Oi!
<laughs> ร้องโอย พ่อค้าร้องโอย กูฆ่ามึงไม่ได้แต่มดกัดมึงจนตายได้ ห้ามยิง แม่งเอ้ยเซ็งชิบหาย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเลย อ่า ดินปืน โอเค ครับได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยวไปหาข้างหน้า เอาละตรงนี้ boss fight ทำตามผมนะ และคุณจะไม่เจ็บตัว เอาละ ประตูแม่งปิดเอง
Shit.
ชิบหายละ ลานเชือด แม่
Gloria a las plagas.
ไอ้ผู้นำลัทธิ มันไล่คาถาปลุกยักษ์ว่ะ พ่อมึงตื่นแล้ว ออกมาบทขยี้ลีออน อืม อย่าให้ยักษ์ตื่น
Jesus Christ!
ชิบหายละยักษ์หน่วยตื่น ประกาศชัยชนะ ว้าว เก็ตเค ตัวโคตรใหญ่ ชามกาไก่ก๋วยเตี๋ยว ถ้ามันจะควายทำอย่างงี้ วิ่งเข้าตาตุ่มมันแล้วกดนั่ง รอด ยิงหัว เน้นหัวครับ ผมเคยยิงตูดยิงเฮียอะไรแล้วไม่เข้า damage ช้า หัวคือดีสุด โอเค วากยิง ยิงปรสิตบนหลังมัน
You got worms too?
มึงก็มีหนอนเหมือนกันเหรอ ถ้ามันกวาดวิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว แขนมันสั้น โอเค ยิง ยิงเมื่ออยู่ในตำแหน่งปลอดภัยเท่านั้นนะ อย่าดื้อยิงถ้าเราอยู่ใกล้ๆมัน ไม่งั้นโดน โอเค ถือมีด combat ต้องมีด combat นะ ฟันต่อเนื่อง ถ้ามีดทำครัวมันจะหักก่อน เสียโอกาส maximum damage โอเค โดยปกติแล้วถ้าไม่ challenge ก็ใช้ไรเฟิลยิงได้เลย แต่อันนี้ผมใช้ปืนสั้นยิง ให้มันดูยากขึ้นอีกหน่อย เพิ่มความยากกันไป เอาดิ จับ ถ้ามันจับบ้าน ให้อยู่แถวแถวตีนมันไว้ วิ่งวนรอบตีนมัน มันจะฟาดไม่โดนนะครับ เรารีบออกมาห่างๆ repeat ขั้นตอนเดิม ทุบอกแบบนี้คือจะวิ่งชน วิ่งออกข้างเลย ซัดหัวไป โอเค หมามา สัตว์โลกที่ชัยทองหลงไหลมากที่สุด เจ้าหมาน้อย
Hey, it's that dog.
ไงเจ้าหมา เฮ้ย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 อะไรเล่า อย่าอยู่ใกล้ ถอย ชัยทองยิ่งเทียนส่งเข้าประกวด มา
You wanna help?
จะช่วยเหรอใช้เงิน ยิงให้เปิด หลอยมัน ปืนพก sniper เชี่ยไม่โดน ลบ อือปืนกลมือก็ได้นะ สร้าง damage ต่อเนื่อง แต่ต้องยิงใกล้ๆว่ะ ประมาณนี้ สาดเข้าไป โอเค สวย หมึกหมด เปลี่ยนแม็ก ต่อต่อต่อ เรียบร้อย ใช้เงิน กระโดดงับเอ็นร้อยไหว อือหือ กัดไม่ปล่อย สะบัดทิ้งโอ้เฮียสงสารน้อง เป็นไรไหมเจ้าใช้เงิน เห่า ยังคงเห่าล่อ ช่วยลีออน วิ่งไปโดนหินครับ จังหวะนี้ละ
That's what I'm talking about.
สาดให้หมดแม็ก ลุกละ เปลี่ยนแม็ก โอเค ถอย วาก เซ แฟดไป เอ้ย เอาชิบหายแฟดซ้อนโถเอ้ย เมื่อกี้มันก็ล่วงอยู่แล้ว ไม่น่ารีบปาเลย อ่ะ ไม่เป็นไร ซับลิวจิโนเคียวเครียเฮ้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 ย ไป <laughs> ถอยทิ้งระยะ อ่ะ ไม่ปัด โอเค ดีละ ปลอดภัยไว้ก่อน ฟลัชเข้าไปอีกลูกหนึ่ง โอเค repeat ขั้นตอนเดิม ขึ้นไป ลิวจิโนเคียวเครียซับ ซับ ซับ เรียบร้อย เล่น Overwatch มากไปหน่อย พกแฟลชมาสักสองลูกคือกำลังดี เมื่อกี้แม่งจริงๆใช้ลูกเดียวก็พอ แต่ผมแม่ง รีบปาไปหน่อยเมื่อกี้
God damn.
พลาด แม่งเกือบไปละ
That was almost a pancake.
กูเกือบเป็นกล้วยปิ้งแล้วไหมล่ะ
Okay.
<laughs> โอ เค
Let's get to that church.
ไปโบสถ์กันดีกว่า เจ้าหมาบาดเจ็บเลย มันนอนเลียแผล
Thanks, bud.
ขอบใจนะ เจ้าชัยเงิน ฝากบอกชัยทองด้วยว่ากูอยากร่วมงาน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น แซวเล่นนะ อย่าโกรธกู <laughs> ติดตามผลงาน ติดตามอ่านดราม่าอยู่สนุกดี ตกลงมันเย็ดหมาจริงวะ ก็ไม่รู้ <laughs> แต่เป็นมีมไปแล้ว อ่ะ โอเค บรรจุ เจ็ดนัด ครับลูกซองกลับคืนมา โบไม่ต้อง ยาแล้วกัน เคลียร์กระเป๋า โอเค เดินทางกลับโบสถ์ ทางนี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน จะได้เจอแอชลีย์ละ ให้คุณสังเกตนะครับว่าแอชลีย์มีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า ช่วยจับสังเกตที แล้วคุณจะรู้ว่าแคปคอมไม่สามารถรังแกผู้เล่น พี ซี ได้อีกต่อไป <laughs> ยังไม่พูดยังไม่พูด เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเจอละแอชลีย์เนี่ย อยู่ข้างหน้า โดดลง อ้าว เงินตรงนี้ไม่ drop ไว้พอข้าม chapter ของหายเลย ไอ้ที่ไม่ได้เก็บเขาก่อน ตรงนี้ก็จะเจอ หมา อันนี้ชัยดำ ชัยดำงอกด้วยว่ะ ไม่เป็นไร ยิง มึงล้อกูเล่นใช่ไหมเนี่ย <laughs> ทั้งคนทั้งหมาแม่งติดปรสิตหมดเลย โอเค ตลับดินปืน ดับเยอะซะด้วย กุญแจใส่เข้าไป เป็นกุญแจที่เก๋มากอะ อยากมีกุญแจบ้านอย่างนี้บ้างจัง แล้วรั้วเปิดแบบนี้เลยนะ สัตว์โคตรเท่ ช่างที่ไหนรับทำมั่ง
Ashley Graham!
แอชลีย์แกรม
I'm here to help!
ผมมาช่วยแล้ว เปิด ในตู้มีลูกบิดสีน้ำเงิน แล้วก็ไปแก้ puzzle นิดนึง อันนี้มีโบลให้เก็บ puzzle เล็กๆ ที่คงความคลาสสิกเอาไว้จากภาคก่อน เปิดขึ้นมา แล้วก็เอาลูกบิดไปใส่ ตรงนี้ไม่มีอะไร แค่แท่นบูชา เอาละ หมุนให้ตรง เอาสีน้ำเงินก่อน ตามนี้ สีเขียว ทุกชีวิตติด อาร์ จี บี โอเค สีแดง แต่สีเหลืองเนี่ย yellow เปิดแล้ว ไป หาแอชลีย์กันดีกว่า สมุนไพรสีเขียว บันได ไต่ขึ้นไป
Ashley,
แอชลีย์
you in there?
อยู่ไหมเนี่ย อยู่ในนี้
Ashley.
แอชลีย์
Ashley Graham, are you in here?
แอชลีย์แกรมอยู่ไหม เฮ้ย เปิดตัวอย่างอลังการ ปล่อยฉันไป ฟังผมก่อน รับมือเปล่าเลย
Easy with that.
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนเธอก็สวยดีเหมือนกัน แต่ กระโปรงเธอสวยกว่า
My name's Leon.
ผมชื่อลีออน
I'm here in the president's orders.
ผมมาตามคำสั่งของท่านประธานาธิบดี สีขาวซะด้วย
That went well.
เฮ้ย ไม่ฟังกูเลย คุณหนูแอชลี่ รอพี่ก่อน
Hey, it's dangerous outside.
เฮ้ยน้อง ข้างนอกมันอันตรายนะ แต่ข้างในก็ อันตราย
You need to listen to me.
หนูต้องฟังพี่บ้าง อะไรอะ
Over there?
ตรงนั้นคืออะไร อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก เกษตรกรเขาแค่จะมาฆ่าเราน่ะ สบายใจได้
Pursue them.
ดึงมันมา ดึงเหี้ยอะไร โอ๊ยปวด หัว
The lost lambs are escaping.
ลูกแกะกำลังจะหนีไปแล้ว มันสั่งการคนพวกนี้ได้หมดเลย
Deliver unto them
ส่งมันไป
salvation.
ส่งมันไปล้างบาป ล้างบาปเชี่ยอะไรวะ ล้างหน้าก่อนไหม โซมหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย แต่ก็นั่นแหละ เต็มตัวบวกครับ ศึกใหญ่รออยู่ข้างหน้า โอเค จบ chapter ตัด part ตาม chapter อย่างที่ได้บอกกล่าว แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ part นี้ตัดจบละครไทย สวัสดีครับ